ก็ถือว่าหวานเจี๊ยบแล้วครับสำหรับพี่บัวขาวงานเร่งงานด่วนมาบัวขาวบัญชาเมฆก็ยิงขวาตรงหมัดเดียวครับส่งร่างของคิมุระฟิลิปมิโนลุนะครับลงไปนอนหมดสภาพคากรงเลยก่อนที่พี่บัวขาวก็ชนะน็อกแบบเด็ดขาดในยกที่สองครับศึกไรซินนะครับแลนด์มาร์คไนน์ที่ประเทศญี่ปุ่น ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็หวานเจี๊ยบครับสำหรับแฟนคลับบัวขาวถือว่าเป็นข่าวที่เรานำมาแจ้งกันแล้วนะครับก็อย่างที่บอกกันไว้เนาะก็เดี๋ยวมีข่าวมีผลก็แจ้งกันครับแล้วก็เรื่องของภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆนะครับทางเรซินน่าจะปล่อยอีกเร็วๆนี้ครับเราเองก็ไม่อยากจะไป รัดลิขสิทธิ์อะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูเท่าที่หามาให้ดูตรงนี้ได้ครับก็วันสัก สามสี่ วิเป็นจังหวะนับจังหวะน็อกแล้วก็เป็นการแจ้งข่าวแล้วก็ส่งต่อข่าวของบัวขาวอีกเลยนะครับหลังจากที่บัวขาวทุบคิมุระลงไปแล้วนะครับรุกิยะอันโปะนะครับที่เคยเสมอกับบัวขาวเมื่อกลางปีที่แล้วและก็นั่งชมบัวขาวอยู่ที่ขอบเวทีกระโดดเกาะกงพร้อมร้องท้าบัวขาวให้รีแมตช์ได้ปะนะครับเอาไข่อีกว่าบัวขาวนะครับก็บัวขาวนะครับเนื้อหอมเหลือเกินครับหลังจากไปชกที่ญี่ปุ่นสงสัยโดนอ่านกินหรือเปล่านะครับแต่ก็อย่างที่บอกเนาะมาเจอกันแบบนี้จะเป็นยังไงต้องรอติดตามตอนต่อไปแล้วครับแล้วก็ไฟนี้ไฟด่วนจีของบัวขาวก็ผ่านไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บัวขาวด้วยนะครับแล้วก็เป็นคลิปข่าวสารวงการมวยที่เรามาฝากกันอัปเดต Khaomuay ครับสรุปก็คือบัวขาวชนะแล้วนะครับชนะน็อกด้วยแล้วก็ไฟที่จะเจอกับนักชกอีกหนึ่งคนที่เขาเคยเสมอมานะเขาจะตกลงไหมก็ต้องรอดูตกลงค่าตัวเรียกค่าตัวได้แน่นอนครับบัวขาวไฟนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าล้านอ่ะลองเรียกไปดูนะครับห้าล้านสิบล้านอาจจะเป็นไปได้นะครับก็เรียกดูครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับแต่ว่ามันก็เป็นมวยมวยแบบไฟแบบพิเศษพิเศษแล้วนะครับก็ต้องมารอรับชมรับดูกันครับถือว่าเป็นข่าวข่าวที่นำมาฝากกันครับกดไลค์กดติดตามไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราครับปัจจุบันนะครับบัวขาวอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับย้ำอีกทีเขาเป็นคนอำเภอสำโรงทาบนะครับจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นนักชกเชิงมวยแบบดั้งเดิมแล้วครับแล้วก็ถือว่าทำได้แล้วครับในหลายไฟที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นการชนะแสนชัยนะครับใครที่เข้ามาต่อยแบบ Exhibition นะครับเป็นแมตช์พิเศษบัวขาวก็จัดให้ทั้งหมดทั้งมวลครับก็เป็นหนึ่งคลิปที่เรามาฝากกันอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ